โอเคอาจารย์ โอ้โอ้ เอาเล่นมุกวะเนี่ย
ยามมัน
โอ้
ปากรูมบีบเข้ามา
ยใส่บ่เขาปวด
ไม่มีคนตีถุงให้มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เออมันต้องตีใช่ไหม
ตีกันเกิดขึ้น
เอาพี่น้องนั่นนี่ว่าเงียบเอาเอาอีกบ่เนี่ย
เอาครับนี่ท่านเบียดเสียงนี่
ทั้งหน้ามีอีกบ่
บ่ครับ
มีหลังนี่บ่ คันเบ็ดเหยียดคิงนิ่ง มันทำไมถึงเหยียดในตัวมันอยู่ไหน ไอ้ว่าคักนี่เลย พันพันพัน
โอ้พี่
อาจารย์อาจารย์มาต้องต้องอาจารย์
ยังแกะไม่ออก
อาจารย์อุ้ยมันไม่ธรรมดา
แกะไม่ออกนี่
โอ้โห อาจารย์
ลูกศิษย์มันนี่ละ
โอ้โห
ลูกศิษย์นี่ละมา
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
เอาถุงไว้รองถุงรอถุง
ค่อยๆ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห พี่น้องครับผม มีนี่ครับสุดยอดพันวัดเงียปูว่าท่านว่า เอาเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ